พยากรณ์ดวงชะตาเลขศาสตร์ไทย 7 ตัว 9 ฐานโดยผมอาจารย์สิน มหาทักษา EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 นะครับ สำหรับดวงจรในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 14 มีนาคม 2568 ระยะนี้นะครับ ดาวศุกร์เป็นกาลีในเรือนหินะปุตตะกมะ ให้ระวังเรื่องงานนะครับ มีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนงานเสียงานเสียการนะครับ ระวังเรื่องลูกจ้าง ความเสียหายจะเกิดขึ้นก็อย่าปล่อยงานเด็กมาก หรืออาจจะมีลูกจ้างลาออกไปในระยะนี้นะครับ อาจจะถามถึงส่วนดีก็มีลาภ ผลมีเข้ามาปานกลาง อิทธิพลของดาวพุธก็ระยะนี้ก็มีลาภจากเพื่อน แนะนำว่าก็ลองปรึกษาเพื่อนเรื่องการงานดูนะครับ ระยะนี้จะเด่นในด้านนี้มากกว่า อิทธิพลของดาวศุกร์ระยะนี้ก็ทุกข์ใจครับ กุ้มเครียดไม่สบายใจสูญเสียความสุข ความสนุกสนานในช่วงนี้ก็อดทนนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ผ่านพ้น สำหรับในช่วงวันที่ 14 มีนาคม 2568 นะครับ ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ดวงจรระยะนี้นะครับ ดาวเสาร์เป็นกาลีในเรือนการเงิน เรือนอริและเรือนลาภ ก็ระวังนะครับ ช่วงนี้มันจะเกิดศัตรู จะถูกครหาให้เสียหาย การเงินช่วงนี้รายจ่ายจะเยอะนะครับ มีดวงว่าจะเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ ด้านสุขภาพก็ระวังการเจ็บป่วยช่องท้อง การเจ็บป่วยมือเท้า ช่วงที่ดาวเสาร์เป็นกาลีระยะนี้ก็ ตึงมือนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ให้ระวัง เรื่องการลงทุนเรื่องสุขภาพ เป็นหลัก ทางออกนะครับ ช่วงนี้ก็มีลาภจากผู้ใหญ่ผู้ชายที่การเคารพนับถือกัน มีลาภจากเพศตรงข้ามหรือคู่ครอง เกิดปัญหาสิ่งใดก็แนะนำให้ปรึกษาคู่ครองนะครับเนี่ยระยะนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ครับ สำหรับช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ระยะนี้นะครับเป็นดวงที่จะได้เงินได้ทองจะมีรายได้เข้ามาดี ปัญหาจะคลี่คลายศัตรูจะมาเป็นมิตร ระยะนี้จะดีขึ้นในเรื่องการเงินนะครับ แต่ส่วนเสียก็จะมาเกี่ยวกับสุขภาพอีก ระวังเรื่องการเจ็บป่วยส่วนศีรษะ บริเวณตาขวานะครับ แล้วก็เดินทางในเวลากลางคืน ระยะนี้ให้ระวังอุบัติเหตุ สำหรับช่วงวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ระยะนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคุณแม่นะครับ หรือเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ผู้หญิงจะให้โทษ ก็ให้ระวังหญิงลักษณะหน้ากลมหน้ามนผิวขาวเหลือง จะนำความเดือดร้อนมาให้นะครับ แต่ในส่วนดีระยะนี้จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ นะครับ ช่วงนี้ก็มีลาภเกี่ยวกับ การวิ่งงานการเดินทางนะครับ มีลาภเกี่ยวกับที่ทำงาน ซึ่งระยะนี้จะเป็นช่วงที่ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่ จรมาให้ลาภเต็มตัว หากจะทำการสิ่งใดก็ให้เริ่มต้นทำ ในช่วงนี้ได้เลยครับ สำหรับช่วงวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ระยะนี้ ระวังเรื่องจะเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์นะครับ ช่วงนี้เงินที่เก็บสะสมไว้จะมีเหตุให้เสียมันไป เกิดเรื่องวุ่นวายในบ้านและครอบครัวตัวเอง ให้ระวังเพศตรงข้ามที่มีลักษณะ ดำแดงผมหยักโศกจะนำความเดือดร้อนมาให้ ในด้านการเดินทางระวังอุบัติเหตุทางสามแยกโค้งหักศอกและจุดยูเทิร์น ในด้านสุขภาพให้ระวังการเจ็บป่วยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะครับ ระยะนี้ก็อาจจะมีการ ปวดเมื่อยบ้างนะครับช่วงนี้ ช่วงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2568 ระยะนี้จะดีด้านการงานนะครับ คนตกงานจะได้งาน คนมีงานทำอยู่ยอดจะ ดีขึ้นนะครับ การงานจะก้าวหน้ารุ่งเรืองดีในช่วงนี้ บริวารลูกจ้างจะนำลาภมาให้ ระยะนี้จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานนะครับ ดาวศุกร์จรมาให้ลาภก็เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องความรักความรักดีการเงินดีในระยะนี้ ส่วนเสียก็ต้องระวังเรื่องงานเอกสารนะครับ ระวังด้านการใช้คำพูดด้วย ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องเพื่อนฝูงมิตรสหาย จะทำให้เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะครับ การงานก็เกี่ยวกับสังคมออนไลน์ โลกโซเชียลเหล่านี้ จะโพสต์อะไรหรือจะค้ำประกันใครก็ให้ไต่ตองดูให้เป็นพิเศษ ระวังเรื่องงานเกี่ยวกับเอกสารครับ ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมอาจารย์สิน มหาทักษาสวัสดีครับ